สวัสดีค่ะ พักชมการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวัน ทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค สี่ ค่ะ จัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบห้า ระดับภาคขึ้นค่ะ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค สี่ ราชบุรีนะคะ นายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบห้า ระดับภาค พร้อมด้วยส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีเปิดงานในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก นายผ่อนสวิง ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค สี่ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบห้า ระดับภาคในครั้งนี้ว่า การแข่งขันฝีมือแรงงานเป็นกิจกรรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดขึ้นทุกสองปี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้แรงงานไทยทั้งในระดับเยาวชน และบุคคลทั่วไป มีโอกาสพัฒนาฝีมือของตนเอง ให้ได้มาตรฐานสู่สากล และยังเป็นการคัดเลือกเยาวชน เพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงาน ในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งการจัดการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนี้ โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็นระดับภาค สี่ ประกอบด้วย เจ็ด จังหวัด คือ จังหวัดราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับชาติ ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับอาเซียน ณ ประเทศเวียดนาม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระดับนานาชาติ ณ ประเทศบราซิล ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไป โดยแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น ยี่สิบสี่ ประเภทนะคะ ได้แก่ เมคคาทรอนิกส์ออกแบบเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี เครื่องกลึง เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี เครื่องกัด เทคโนโลยีงานเชื่อม เทคโนโลยีสารสนเทศ อิเล็กทรอนิกส์ เว็บดีไซน์ กราฟิกดีไซน์ เทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร เทคโนโลยียานยนต์ ปูนกระเบื้อง ก่ออิฐ อุตสาหกรรม ไม้เครื่องเรือน ต่อประกอบมุมไม้ เทคโนโลยีระบบทำความเย็น จัดดอกไม้ แฟชั่นเทคโนโลยี บริการอาหารและเครื่องดื่ม แต่งผม สีรถยนต์ มาตราวัดวิทยาด้านมิติ เทคโนโลยีระบบไฟฟ้าอุตสาหกรรม และการประกอบอาหาร
อย่างยิ่ง ด้วยความที่เราเป็นเป็นทั้งโอกาสของประเทศไทย ที่เรียกว่า opportunity แต่ในขณะ
ที่ระลึกให้กับท่านประธานขอเรียนเชิญ
โรงเรียนอนุบาลราชบุรีนะคะได้จัดงานสัปดาห์อาเซียนเรียนรู้คู่วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลราชบุรีนะคะนายเสน่ห์โอทกรรมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัปดาห์อาเซียนเรียนรู้คู่วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนักเรียนร่วมในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้เป็นจำนวนมากเนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลไทยได้ร่วมกับประเทศในกลุ่มอาเซียนเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงตลอดจนสังคมและวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับกฎบัญญัติอาเซียนสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานประกาศจุดเน้นในการเป็นพลังขับเคลื่อนการศึกษาได้รับการพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนื่องด้วยในวันที่ แปด สิงหาคมเป็นวันอาเซียนและวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นวันวิทยาศาสตร์ซึ่งนับได้ว่าทั้งสองวันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการจัดการศึกษาโรงเรียนอนุบาลราชบุรีซึ่งได้จัดให้มีการเรียนรู้บูรณาการแก่นักเรียนในทุกระดับชั้นเป็นกิจกรรมสัปดาห์อาเซียนเรียนรู้คู่วิทยาศาสตร์สอดแทรกไปกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ครูซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทุกฝ่ายทั้งนี้นะคะโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาได้ตระหนักถึงความเข้าใจในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและได้เรียนรู้บูรณาการไปกับวิทยาศาสตร์เพื่อให้นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาตื่นตัวและเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพื่อให้นักเรียนบุคลากรครูมีทักษะพื้นฐานด้านภาษาวัฒนธรรมของอาเซียนในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ประทับใจมากนะคะการแสดงของเราในเวทีสามร้อยนะขอกลับคืนท่านผู้ในการเสนอตามและซึ่งท่านเป็นผู้ในการของเป็นพรพัฒน์ศรีเพื่อผู้เป็นคณะการของทั้งห้าทั้งห้า และคุณนิรันดร์
ไปดูกันที่การแข่งขันกีฬาภายในนักเรียนนะคะของโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีค่ะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีนะคะนายทัชเวชจันสุขศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในนักเรียนของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนักเรียนโรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีเข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในนักเรียนในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากสำหรับการแข่งขันกีฬาภายในนักเรียนของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้จัดขึ้นก็เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อให้นักเรียนมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพื่อให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะและเพื่อฝึกทักษะการบริหารจัดการในโอกาสนี้ด้วยโดยจัดการแข่งขันกีฬาต่างๆอาทิฟุตบอลวอลเลย์บอลว่ายน้ำกรีฑาแบดมินตันบาสเกตบอลเซปักตะกร้อเปตองและกีฬาพื้นบ้านเป็นต้นค่ะ ไปดูกันที่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม นะคะ นัดนี้ค่ะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ค่ะ ก่อนที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสามค่ะ ที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะคะกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบสาม ของตาราง เริ่มเกมการแข่งขันได้เพียง สอง นาทีเท่านั้นนะคะ เจ้าถิ่นได้ยิงทักทายทีมเยือนจากดัชกรทองเหลาค่ะ แต่ลูกโค้งออกไปอย่างน่าเสียดาย จากนั้นนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะกองเชียร์ราชบุรีก็ได้เฮกันลั่นสนามค่ะ เมื่อได้ฟรีคิกเปิดโดยอัธพงษ์หนูพรมบอลลอยเข้าทางประหยัดบุญญา พุ่งโหม่งเสียบคานไปอย่างสวยงามทำให้ราชบุรีขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อมาอีก สาม นาทีเท่านั้นนะคะก็เป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดค่ะที่ตีเสมอได้เมื่อเอดิวาโดได้บอลหลุดมาตรงกรอบเขตโทษก่อนยิงด้วยขวาแบบเต็มๆค่ะทำให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นตีเสมอขึ้นมาได้เป็น หนึ่งต่อหนึ่งจากนั้นนาทีที่ สามสิบเก้า นะคะเจ้าบ้านขยับขึ้นนำอีกครั้งค่ะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เมื่อธีรศิลป์แดงดาส่งบอลให้ดาโนเซียก้ายิงสวนอุกิจวงมีมาเข้าไปตุงตะข่ายช่วงก่อนหมดเวลาในครึ่งแรกนะคะแฟนบอลราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้เฮกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้ยิงลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษโดยดักลาสกาเดโซปั่นลูกข้ามกำแพงเข้าไปตุงตะข่ายอย่างสวยงามสกอร์ขยับขึ้นตามเป็น สองประตูต่อสองเริ่มเกมในครึ่งหลัง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะเจ้าบ้านกิเลนผยองก็ได้เฮอีกครั้งเมื่อเอดิวานโดลากบอลผ่านประหยัดบุญญาไปถึงเส้นหลังแล้วผ่านบอลให้กับธีรศิลป์แดงดามงบอลไปชนอกอุกิจวงมีมาก่อนที่บอลจะกระเด็นเข้าประตูไปกิเลนผยองขยับขึ้นนำทันทีเป็น สาม ประตูต่อสองหลังจากนั้นทั้งสองทีมนะคะผลัดกันลุกผลัดกันรับอย่างสนุกค่ะมีโอกาสที่จะทำประตูกันได้ทั้งสองฝ่ายแต่ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายจบเกมการแข่งขันในนัดนี้นะคะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดค่ะเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสองค่ะ ไปดูกันที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิประดาน้ำนะคะระดมค้นหาศพสองนายทหารค่ะที่ฝึกขับเจ็ตสกีที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะคะขณะฝึกเจ็ตสกีค่ะก็ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มสมรรถภาพให้กับกำลังพลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำแต่โชคไม่ดีค่ะเกิดเจ็ตสกีคว่ำและมีผู้เสียชีวิตถึงสองรายขณะนี้ก็กำลังเร่งดำเนินการค้นหาศพอยู่ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะกำลังพลทหารจากกองพันทหารช่างที่ ห้าสิบสอง กรมทหารช่างที่ หนึ่ง รักษาพระองค์ สังกัดกองพลพัฒนาที่ หนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีได้นำเรือกู้ชีพพร้อมกำลังพลกว่า ยี่สิบ นายเข้าค้นหาร่างทหารสองนายจากค่ายกองพลพัฒนาที่ หนึ่ง ที่มาฝึกเจ็ตสกีที่บริเวณอ่างเก็บน้ำสำนักห้วยไม้เต็งหมู่ที่ สอง ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีหลังประสบอุบัติเหตุเรือเจ็ตสกีคว่ำจมน้ำที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งหายไปกว่าสองชั่วโมงแล้วค่ะแต่ยังไร้วี่แววค้นหาเท่าไหร่ก็ยังไม่พบนะคะต่อมานะคะในเวลา สิบสี่นาฬิกากำลังทหารได้นำเรือท้องแบนเรือลาดตระเวนพร้อมกำลังพลเพิ่มอีกกว่าหนึ่งร้อยนายเพื่อระดมค้นหาร่างของทหารทั้งสองนายโดยร้อยเอกทวีชัยชนะบวรบุตรนายทหารฝ่ายยุทธการและการฝึกกองพลพัฒนาที่หนึ่งเปิดเผยระหว่างการค้นหาว่าในวันนี้นะคะได้มีการฝึกเจ็ตสกีรอบวงประจำปีซึ่งได้นำทหารห้านายมาร่วมฝึกซ้อมการใช้เจ็ตสกีเพื่อเพิ่มสมรรถภาพให้แก่กำลังพลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำหากเกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นจะได้นำกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุได้ทันท่วงทีซึ่งจะฝึกทั้งคนและยุทโธปกรณ์ให้มีความชำนาญเบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากอุปสรรคที่อยู่ใต้น้ำอาจจะเป็นหินหรือกิ่งไม้ขนาดใหญ่จนทำให้เรือเจ็ตสกีเกิดคว่ำทำให้เสื้อชูชีพที่ทหารทั้งสองนายสวมใส่นั้นเกิดหลุดออกสิบเอกชูเกียรติทรัพย์ประเสริฐอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดราชบุรีและสิบโทประสบโชคเทียมสงอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษสังกัดชพันที่ ห้าสิบสอง ชรอ กองพันพัฒนาที่หนึ่งเสียชีวิตระหว่างการฝึกมีนายทหารตรวจการมองเห็นภาพเหตุการณ์จมน้ำแต่อยู่ในระยะที่ไกลและน้ำที่ลึกประมาณ หก เมตรไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีจนกระทั่งเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะกำลังพลและนักประดาน้ำเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ค้นหาศพหนึ่งศพเจอค่ะคือศพของสิบเอกชูเกียรติทรัพย์ประเสริฐขณะที่ศพของสิบโทประสบโชคเทียมสงอย่างไร้วี่แววอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ทุ่นทุ่นทุ่นไอ้กอหญ้าครับครึ่งนึงเลย
พี่ชิ่งดิ่งอย่างนี้เลยพี่ชิ่งดิ่งตรงอย่างนี้เลยแล้วทิ้งอีกทุ่นเลย ดูแนวตัดตรงแล้วก็ทิ้งอีกทุ่นเลย โอ้ไอ้ทำไมมึงไม่ขึ้นไปเลยอ่ะ ประคองเลยนะประคองตรงนั้นเลย
ทุ่นทุ่นทุ่นกับไอ้กอหญ้าครับครึ่งนึงเลย
พี่ชิ่งดิ่งอย่างนี้เลยพี่ชิ่งดิ่งตรงอย่างนี้เลยแล้วทิ้งอีกทุ่นเลย ดูนะตัดตรงแล้วก็ทิ้งอีกทุ่น
เกิดเหตุสลดค่ะเมื่อรถสิบล้อนะคะซิ่งชนรถจักรยานยนต์ของนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีเสียชีวิตคาที่ค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทประทีปกันชาติร้อยเวรสภ.เมืองราชบุรีได้รับแจ้งเหตุรถสิบล้อชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่เกิดเหตุนะคะเป็นบริเวณถนนเลี่ยงเมืองหมู่ที่สองตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจึงได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สามห้าสามแปด ราชบุรีข้างรถติดสติกเกอร์ของบริษัท พี เอส ดี ขนส่งจำกัดจอดอยู่กลางถนนที่บริเวณใต้ท้องรถพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่สีส้มดำหมายเลขทะเบียนคอควายกอไก่บอใบไม้ขีดหนึ่งสี่เก้าราชบุรีสภาพพังยับเยินทั้งคันค่ะส่วนที่บริเวณท้ายรถสิบล้อนั้นก็พบกับศพนางสาวมันรินีไตรรัตโนภาสอายุสิบเจ็ดปีอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าทับสามสิบสี่ หมู่ที่หนึ่งตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีและเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเก้า ของโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีสภาพศพนะคะคอแขนขาหักค่ะจากการสอบสวนนายธนพรจีนซื่อนะคะอายุ ยี่สิบแปด ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบ หมู่ที่สองตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามคนขับรถบรรทุกสิบล้อคันที่เกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นได้ขับรถตามหลังรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมา จู่ๆก็เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเสียหลักเพราะล้อด้านหน้าตกล่องน้ำริมถนนและเซมาหารถของตนเองซึ่งขับมาด้วยความเร็วทำให้รถหยุดไม่ทันนะคะจึงชนเข้าอย่างจังและลากไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกไว้เพื่อดำเนินคดีในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตส่วนนางสาวมันตรีนีนั้นมีญาติญาติเดินทางมาดูศพและกล่าวทั้งน้ำตาว่าวันนี้ที่โรงเรียนของผู้ตายจะมีกีฬาสีเป็นวันแรกนะคะผู้ตายก็ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อที่จะไปร่วมงานกีฬาสีแต่ก็กลับมาถูกรถชนเสียชีวิตก่อนค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะหากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้นคุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ซี ที วี ทู ยู ดอท คอม แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารเลขหนึ่งช่องทางค่ะที่ช่องทางของ Facebook คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี นิวส์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หมดเวลาของการรายงานข่าวนะคะดิฉันกาญจนาสิมมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ